ทั้งช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ยังไดน้อปูเลิกแล้วเด้อปู ร้านหน่อยก็แฮงอยากนอน
อยากได้รหัสทรัพย์แล้วปู
ลงใบล้านของปูลงใบล้านเอาละนะ ตั้งไว้ฝาบาทเลย เอาปากกาถอดออก ใส่มือ จับกระดาษ จับไว้
ตัวเดียว
นี่ห้าเบิ่งกล้องให้แน่เด้อ เอาเอานี่ละมองที่ต้องการ
ไม่ว่าลงหน้าผากแล้วปู
กระดาษ ฝาบาทจะปู
เขียนในหน้าผากใบล้านละปูลงใบล้านละปู
ลงใบล้านลงใบล้านเออ
ลูกหลานยังฝึก ลูกหลานยังฝึกเลือกปู
ปากกาคือบ่ออกเนาะปูบัด
รู้แล้วรู้แล้ว
หนึ่งสี่ห้า
ออกคักๆเด้อปูเอ้ย
สองเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ค่ะหนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปด
หนึ่ง สี่ห้ากับเจ็ดแปด
แน่นอนบ่ปูเนี่ย
ขันหา
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ปู
ขันหา
พูดอะไร เมื่อกี้นี่
ฟังฟัง
ว่าอะไรไม่แน่นอน
มีคนว่าปูหรือ
มันบอกว่าแน่นอนหรือเปล่าไง
เออแน่นอนหรือเปล่าไผนอวาน
อาปูอย่าถือสมถือสาลูกหลานเถอะปู
ถือสมถือสาปู
ค่ะ
ลูกหลานเกิดไม่ใหญ่รุ่นปูอย่าถือเถอะ
ปูก็ให้เขามาสู่หวัดอยู่ดอกปูอย่าถือส้มถือซาเถอะ ผู้ใดปากไว้บ่ไว้ก็อย่าถือถือส้มถือซาเถอะปู เสียปูเมิดนั่นล่ะ มันบ่เสียปูก็สิบ่มาเฮ็ดน้ำท่านตามปานนี้ดอกปู
เดี๋ยวจังทายเอา
ปูก็ให้เขาสู่งวดอยู่
ปูก็ให้มาตลอดอยู่
แต่ว่าบุญไผบุญมั่นเท่านั้นล่ะเนาะปูแนวโมนี่
หนึ่งสี่
เสียอยู่ดอกปูเสียอยู่ เขียนให้
เจ็ดแปดก็ได้สองแปดก็ได้
ให้พรลูกหลานในปู
แปดนะครับ
ให้พรบริวารให้พรลูกหลานในปูก่อนปูสิกลับพักผ่อนก็ได้
พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ขอให้มีสุข ขอให้มีสุขเจริญพร เจริญในธรรม คิดให้ดี ทำให้ดี เขาเลือกคิดดีทำดีปฏิบัติดี จะได้ดี
สาธุ ถ้ารับ
เอ้ยถึง
ปูล่ำปู โอ้ยปูล่ำแม่
ป้าปูคือล่ำเหมือน
ผู้ สี สุโธเพิ่นก็ดอกมาสั่ง แม่ปทุมมาเพิ่นก็ดอกมา รอย ปู่ฤาษีดอกลิงดำเพิ่นก็ได้มา สวด คาถาดอกพันล้าน คันพวกสูอยากลำอยากรวยพวกสูก็เฮ็ดเอาดอกทำตาม ให้ปากดอกเป็นเอกให้เลขดอกเป็นโท คือมองนี้กูสิสร้างสิแปง แล้ว ให้มาทั้งนอกสีทิศเดือ
สาธุ
หวัง
หวัง
หวังตัว
อาจารย์
หวัง
อาจารย์หวัง
อาจารย์
อาจารย์หวัง
อาจารย์
อาจารย์หวัง
ว้าย
หน่วยข้ามหมากไปใส่เท้าข้ามหมากกับบ่ได้กินหมดหรอบ่
ข้ามหมากคืนแล้ว
บ่หมากเป็นพ่อแห้ง
ข้ามหมากกันไป
ว่ามันกินข้ามหมากกูหรอ
ว่ามันกินแล้ว
เว้ยโอ้ยตกใจเลย
กินที่ได้อมไว้ที่นี่
ข้ามหมาก
อมไว้เสียงไง
โอ้อาจารย์สมหวังกินข้าวหมากเด้อบาด
เฮ้ย
ด้วยทุกคนได้ ตกกับขอให้พิใจกับขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อ ที่จะคนทุกคนเจริญทุกคน
ไม่ได้ได้บาท
เด้อ
ตัดแม่เจ๊
เอาไปนั่นมาอันไปว่างให้แจ้งคนไทยนะครับ
ไปบ้างให้เพิ่นทายเอา
เดี๋ยวให้คนไทยคนไทย
วางแล้วจับหมด
เจ็ดแปดครับ
ชัดเจนครับลางเจ็ด
ชัดเจนค่ะหนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปด
โอ้เหรียญตากล่อง
ไปไป
ชัด
ไป
หนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปดครับ
แค่ห้าเบิ่งกล้องให้น้ำแน่เด้อ
พี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมนะครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดปูเขียนให้ครับ วันนี้ชัดเจนครับ
หนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปดเลขเจ็ดเป็นปริศนาอีกแล้ว
สองเลย
เนาะแม่
ว่าต้องแปลยากเจ็ดแปดเลย
เจ็ดแปด เอาแล้วแต่
งวดที่ผ่านมามันเข้าแปลหลายมันเป็นหลาย
แม่แม่จ้ะ เนาะ
เอามันคือบัง
แปลไปหลาย
ทายเอา
แล้วแต่
ตู้
แล้วแต่
ไปน้ำกิน ยกขึ้นแม่
หาน้ำให้เล่ากินเนี่ย
เดี๋ยวใน ยูทูบ เขาขายถนัดเราไปก๊อปเอาในนู้นก็ได้แม่
ไปแจงมันไปเห็นไปละไปละน้ำ
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อไฟมัน เพิ่นยืนบังค่ะ
ไว้เบิ่งตัวเลขนะครับ
จากชัยภูมิ แม่บอกคนมาจากชัยภูมินะขี่รถมาใส่
เมื่อยบ่อาจารย์
บ่กลับเดี๋ยวสิกลับ
โอ้มาตานชัยภูมิมา เพิ่นนอนอยู่น้ำปัวกันเพราะเพิ่น
ไกลแสนไกลพระขี่
คนมาบอกในฝันอีก
มาแต่ใส่
ปูมาหา
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่
ถามว่าอำเภอ
หนึ่งสี่ห้านะคะ แล้วก็เจ็ดแปด
นอนน้ำปูกันเด้อ
เลขเจ็ดนี่
ผมก็เดือด
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดแปด
ที่เบิ่งเอา
เบิ่งเอา
เห็นบ่งวดก่อนเนี่ย
เมื่อทั้ง
แม่น
คนละทาง
ดูเอาเด้อจ้าดูเอางวดก่อน
ไปคนละทางนะผู้หนึงไปทางนั้น
จะเห็นศูนย์เจ็ดเด้อค่ะลายมือปูนะคะ
ครับ
หนึ่งสี่ห้า
จ้าอันนี้เห็นชัดไหมคะ
เอาได้ไปจ้าลายมือปูแคปเด้อค่ะ ลายมือปูลายมือปู
ว่าแต่มีว่าแต่มีมันยังเสือออกในกล้องมูนี่เบิด
หนึ่งสี่ห้า
ตามมาคือเก่า
เจ็ดแปดครับหนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปด
ผมได้มาถึงที่ถึงทานแล้วก็หวังว่าจะได้พบเฮฮามื้อนี้แหละ
ครับ
พอประเดี๋ยวพอประเดี๋ยวมาถามหาอยู่ดิ
ได้ได้ข้ามหมาขึ้นบ่ได้ข้ามหมา
เกือบงานเขาเนาะแอนงานเขายังไงเนาะค่ะ
ยัง
จากเป็นคือว่าเกือบงานเขาเนาะแอนยังเนาะค่ะ เกือบงานเขา
หนึ่งสี่ห้า
คุณอะไรที่ว่ารอเลขปู่จะไม่ได้ไปลอยกระทงไปลอยได้เลยได้อจ้าบัดนี้
เบิ่งย้อนหลังก็ได้จ้า โอ้ย
คักเลยละที่บาทนี่เนาะพี่น้องก็ได้
ครับพี่พ่อโอ้ยโชคดีลำด้วยทุกคู่ทุกคนได้ก็ดีเอาสาธุสาธุโอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
เกือบสี่ทุ่มเนาะ
พี่เอาเอาไม้เพิ่นเต้าเพิ่นเอาไหน
ยกเพื่อนเอาได้เพื่อนไปยกเอา
เอาเบิ่งลายมือปูปูเด้อครับพี่น้องครับ ลายมือของปู่ครับ
บุญเป็นกุศล
หนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปดจะลืมว่างวดที่ผ่านมาปูเขียนให้เจ็ดแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดครับ
ยกแม่เอาไหนเพิ่นยกเอา
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าอาจารย์
แม่
แปดหนึ่งครับ
ยก
งวดนี้
มาว่าพี่เดี๋ยวเพิ่นสิ
พี่น้องก็รอเบิ่ง
เอาไม้ผมสิยกยกยกไม้ผมสิ
ว่าปูเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดเพิ่มเติมเพราะว่าปูสิมาหาอาจารย์สมหวังครับ
สมกันครับคุณคลิป
ปูหนูกลับก่อนเด้อจ้า
เอาจ้าเออโชคดีนะลูกหลาน
จ้าปูไป
เอ้ย
แต่ว่าอย่าลืมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อครับงวดนี้ก็ได้
แต่ละแต่ละร้านน้อยวันนี้เด้อ
แต่ว่าตัวนี้นี่ก็ต้องแปลยากคือเจ็ดแปดนี่แหละครับหนึ่งสี่ห้ากับเจ็ดแปดครับ ครับแล้วแต่สิตีแต่ว่านี่
โอ้
มันชัดอยู่แล้วนะ
จนขี้มูกย่อยแล้วดิเดี๋ยวนี้แสบตา
เอาขายแคปได้แคปได้
ลอยกระทงลอยกระทง
ตอนนี้ก็ดึกเจ็ดแปดหนึ่ง
สองแปด
ศูนย์เจ็ดแต่พี่น้องบางคนก็เห็นเป็น
อยู่ฟ้าพุ่นน่ะ
หกเจ็ดก็มี
วันนี้แล้ว
แต่ว่าอาจารย์สมหวังเพิ่นไปฟันแปดหนึ่งครับถ้าว่าฟันแปดหนึ่งโอ้ยพี่น้องถือกันทั่วโลกเลยครับ
ปูก็เคยเว้า
แต่ป่านนั้นก็ยังถืออยู่
ปูก็เคยเว้าอยู่แล้วว่ามาอยู่นำกันอยู่
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องเพิ่นก็โชคดี
คือว่า บ่พร้อมกัน
ได้อยู่ครับ
ก็จะมีบาง